สวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง นูป Master นะฮะวันนี้นะผม นูป Master ก็จะมาสอนการเข้าเซิร์ฟเวอร์ของเกม Seven Days to Die นะฮะผมอ่าอันนี้ของผมใช้เป็นภาษาไทยนะครับผมถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษนะผมก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับผมแบบเดียวกันเลยอ่าขั้นตอนแรกนะผมให้เรามาที่บรรทัดที่สามนะผมหรือว่าเข้าร่วมเกมนั่นเองนะผมถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็บรรทัดที่สามเลยนะผมนี่บรรทัดที่หนึ่งคือเริ่มสร้างเกมนะผมบรรทัดที่สองเล่นต่อนะผมเล่นเล่นเซฟของเรานั่นเองครับแล้วก็บรรทัดที่สามครับผมเข้าร่วมเกมฮะอ่าเข้ามาแล้วใช่ไหมครับอ่าคนแรกๆนะผมคือถ้าถ้าของคนทั่วไปนะผมเข้ามาตัวนี้นะให้สังเกตอยู่ที่ region นะผมจะอยู่ตรงนี้ฮะก็ดูนะผมมันเป็นของโซนอเมริกาอยู่นะผมให้เราเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปให้มันเจอกับของเอเชียนะฮะโซนเอเชียนะครับผมพอเจอเอเชียแล้วใครที่อยากเล่นเซิร์ฟกับผมนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงอ่าถ้าใครอยากเล่นโซนเอเชียแบบเน็ตอ่าแบบ ping ไม่เยอะนะให้ให้พิมพ์อ่าให้เลื่อนมาหาโซนเอเชียแล้วก็กดสตาร์ทไปนะครับผมพอกดสตาร์ทเสร็จอ่าชื่อนะผมชื่อจะเต็มไปเลยเนี่ยโซนเอเชียเขาจะมีเซิร์ฟแบบนี้ให้เราเลือกเล่นนะส่วนมากจะเป็นจีนนะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปครับผมอ่าให้กดกลับมาเนาะเข้ามาโซนเอเชียถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟกับผมนะผมให้พิมพ์คำว่า D O D O อ่าตามที่ชื่อผมเขียนให้นะผม D O D C นะครับผมอ่า D O D C นะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็กด start อ่าพอกด start ไปนะครับผมตอนนี้นะครับผมเซิร์ฟของผมที่ผมเล่นนะฮะที่ผมแนบชื่อให้อยู่ใต้ description นะผมก็คือมันจะเป็นเซิร์ฟทับสองใช่ไหมท่านผู้ชมเห็นไหมทับสองแต่ว่าตอนนี้ทับสองผมไม่รู้ว่าหายไปไหนแต่ที่ผมเห็นตอนนี้คือทับหนึ่งอ่าตอนนี้เซิร์ฟของเขาอาจจะรี restart หรือว่าอ่าเขาเขายกเลิกเซิร์ฟไปแล้วก็เป็นไปได้อ่าเราก็จะมาเล่นเซิร์ฟหนึ่งก็ได้เซิร์ฟสองก็ได้แต่ว่าผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าของผมเนี่ยอยู่เซิร์ฟสองนะครับผมอ่าแต่ถ้าดูแล้วเซิร์ฟสองมันไม่มีมาเราก็จะย้ายมาเล่นเซิร์ฟหนึ่งเราอาจจะเจอกันนะครับผมก็เราก็กดตรงนี้แล้วก็กด connect ครับผมดูดูดูเมาส์ให้ทันนะผมลูกโลกนะผมลูกโลกข้างบนซ้ายนะผมแล้วก็มาเลือกเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟที่ผมเล่นนะเซิร์ฟนี้แล้วก็เลื่อนเมาส์มาดูมุมขวาล่างตรงนี้ฮะแล้วกด connect ไปเลยมันก็จะโหลดโหลดเข้าเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมเราก็จะเจอกันในเซิร์ฟเวอร์ครับผมอ่าก็จะประมาณนี้นะผมแล้วเจอกันนะผมในเซิร์ฟเวอร์ครับสวัสดีครับ